ครับสบายดีพี่น้องโอ้ยลูก
สบายดีพี่น้อง
ลูกชายนั่นบ่ได้บอกนะพี่น้องเอ้ยทุย่าไปถ่าเลย ถ้าพอแต่เปิดกล้องนะ ลูกชายเขาจะความเลยพี่น้องเอ้ย ครับสบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนเด้อสมองสุบอน
เนี่ย
ว่าสิเป็นพังไทยพังลาวและต่างประเทศเนาะ ที่เขามารับส่งซองบ่าวผู้ไทยมื้อนี้เฮาสิไปโธ่ทุย่าดุแท้ลูก
เดียวเดียว
มื้อนี้เฮาสิไปเที่ยวพี่น้องเอ้ยหรือว่าไปบ้าน
นุ่งสงลูกนุ่งสง
หลังสีไปบ้านหลังสีเขียวพี่น้อง ไปหาบ่าวบอยว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่นะพี่น้อง มีธุระพี่น้อง หาบอยบ่าวบอยเคยล่าแชตไปแล้วเพิ่นยังบ่ตอบมาอยู่ เฮาก็สิไปก่อนพี่น้อง
นุ่งสงชุดงามนี่
กำลังสิออกจากเรือนแต่งตัวรอก่อนพี่น้องเอ้ย ลูกชายนะ รอแล้วบัดนี้ซูเปอร์แมนบ่ แมงมุมบ่
อืมแมงมุมไอ้แมงมุม
แมง ลูกลูกชายข่อยนะพี่น้องเอ้ยพอแต่เปิดกล้องตั้งแล้วพอบ่ได้เว้าหยัง ยกมือสบายดีแล้ว เพิ่นรู้จักความบ่เนี่ย
ไอ้เบิ้งเบิ้ง
ความดื้อพี่น้อง นุ่งเสื้อให้ก่อนพี่น้องเอ้ย
สง
เดี๋ยวเฮาสิแต่ว่า
ส่งกับป้าที่เธอตัวใหญ่ดีวะนี่
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องทางมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะทางเปื้อนบ่จัก
ฝนตกว่านี่แห้งกระโดด มา
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ฝนบ่มีใคร
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนต่อไปพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดบ้านหลังสีเขียวพี่น้องแต่ว่า
ไม่มีคนอยู่
แต่ว่าคือบ่มีคนอยู่เนาะ คือเห็นเขาเจ้าเปิดประตูอยู่นั่นน่ะ ลูกชายหลับพอดีพี่น้อง
ดูพอดีรับเติมแต่ไง
เขามาธุระ หน่อยหนึ่งพี่น้องแต่บ่พ้อเพิ่นเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ เราก็สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย มาเพิ่นบ่เจออิหยังเลยเนาะพี่น้อง หึ
อ้างป่า
ไม่ใช่อ่างปาน
นั่นเด้
ลูกชายก็หลับแต่มาทีแรกๆพู้น คือเงียบเหงาเลย เรือนหลังบักใหญ่ก็บ่มีคนอยู่บาด โหดเนาะพี่น้อง
อยู่ในสองสามคน
ไผอยู่ในน่ะวินนี่
นี่กับแม่หมอแล้วก็
เจ๊ดำ
รำ
เจ๊ดำ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาไล่จิกตัวนะ
เออนกไล่จิก
โอ้เลยได้ไฟมากอะไร
โหดเนาะ โอ้ไม่ใช่วะ
เออ เฮ็ดบ่ย่านแล้วใครแน่เนาะ
นี่นี่นี่มันไล่จิกข่อย โหดโพดเลยพี่น้องมันไล่จิก
ลุกมาอู้
อืม หือคือว่าสองสามเพิ่นบ่ได้มาแล้วบ่
ปะบุญ
เนี่ย
ฝนแห้งอะไรหรอ
สิไปยังล่ะทุกพยานพ้นบ่พวกนี้มันแหล่มาเลยน่ะ
มันพัดไกลเนี่ยเนาะ
อืม
บัด
ไกล
ไก่
มันน้อยเด็กน้อยโอ้
ข่อยกำลังว่าสิมาได้ว่านี่ปะบุญมึงอย่าไปได้มึงบ่ย่านว่าพวกนี้มืดแหล่มาแล้วมึงทำงาน
ฝนตกแห้งแล้วพี่น้องว่าสิมาแต่เมื่อวาน
แม่นแห้ง
ฝนพอลัด
ไป
อึ่งบ่ได้ออกอีกบ่
ไปก็ไม่เปิดดอกโทรศัพท์
บ่
ยันว่าอึ่งออก
บ่บ่มีอื่นติ
มึงห้ามพอใช้ดิ
เบิ่ง เยื่องเขียดยังบ่ได้นะ
พอใช้แล้วนี่นะ
ตัวไปเยื่องบ่
มันทงน้อย เยื่องก็ได้สี่ห้าตัว
เฮาก็ไป
<laughs> ทงน้อย
ได้ที่หาโต
ว้าย
มันทงบ่ ทงน้อยมันค่อยมีเขียด
อยู่พุ่นอะไร
อือ
ว่าส่งล่าแนวเนี่ย
ก็คือเห็นนั่นแหละ
ส่งกับเสือเดียวก็เลย
โอ้ย นกกัน นกเอียงมันจิกข่อยเลยพี่น้องเอ้ยมันก็ดื้อแท้เจ้านี่
มันบ่ดื้อมันพยศเนาะเฮ้ย
เจ็บไปเลยเอาจนเลือดแตกเลย
มันมันมาแทนต้นข้าวเนี่ยไม่
คือเว้นหายเยอะแล้วเปล่า ไอ้โช
มีแม่ได้อ้าว
หาเออระเบ้าผิด
ยังยัง
เอาของกระป๋อม
ยังสิมาติดสลานนี่แล้วเนาะ
อ่ะตับกล้วยตับปลา
เราขึ้น เราไปใส่แล้วอันนั้นนะขึ้นเหนือแล้วเนาะ บ่พอเพิ่นพี่น้องเพิ่นขึ้นเหนือเสร็จเราถามเราแล้วเราขึ้นเหนือ อย่ามาแต่ว่านนี่พัดฝนพัดลัดทาง
ฝนตกแห้งอีหลีแต่มันบ่เฮิ
แม่น
เพื่อนเปื้อนได้หนทางกับมันเนี่ย
งปานใด บ่ให้
เลี้ยวขนาดชิดชัดชิดชัดย่าน
เฮ้ยเพิ่นดีดนกห้อง
อ๋อดินน้องๆนะ
ย่านได้
เออแย่โลด
ตกใจคือยังนี่ได้
ตกใจวับโลดเออ
บ่ย่านลูกบ่ย่านบ่ย่าน
ยัง บ่ย้านย้านยังมันเกิดน้ำหลัง
เจ้ามันเกิดก่อนเพิ่นเกิดก่อนเพิ่นอันนี้นะเพิ่นจะได้เกิดซ้ำมันเกิดก่อนแล้วเนี่ย
เออเนาะ สิสามปีแม่นสามปีแล้วบ่อีเนี่ย
สามปีแล้วเพิ่นก็ได้ปีผายนึง
เออมันเกิดก่อน
มันเกิดก่อนเด้อ
เพิ่นน่ะก็แต่ปีสองเดือนหนึ่งเพิ่นนะ
น้ำไม้ออกแล้วบาดเนาะฝนตกน้ำไม้ห่วยนี่
แม่นออกแล้วฝนตกของช่วง
ออกลาย
กลับไปหาเนาะ
นั้นมันแห้งเลยเนาะ
แม่น
ข้างหน้าว่าขาดเป็นอุ้ย
แม่นแม่นคือกัน
นี่นี่
บ่ต้องห่วงดอกหน้าเพิ่นน่ะ
ขาดเป็นสิบ
หน้าเพิ่นน่ะบ่ต้องห่วง
ลมคนลมคน
ขาดเนาะ
มันขาดเพราะมันลงแห้งมันเป็น
ลมคนลมคนโอ้ย
เออ คือว่าทงกว่า
เดือนสี่หนึ่ง
ช่วงโค เดือนเดือนสี่
ฝนตกดันข้างหน้าขาดเลย
แม่น ว่าแล้วคือคล้ายกับยามหน้าในมาแต่ทางนะเขียว
เพื่อน
แม่
ทุ่มอยู่บรรยากาศนะ งามอีหลี
ใกล้สิฮอดยามหน้าแล้ว
ขี้คร้านเด้
ยังบ่เฮิงกับสงกรานต์เลยนี่
ขี้คร้านหยัง ขี้คร้านเฮ็ดนาเพิ่นว่า
บ้านยังนี่จ้ะ
ไป
นี่แหละ
กันนี้แล้วกันนะโม
นี่ว่าบ้านม่วงนี่
ตัวมายังสุก
มายังเอ่ย
เขามาอย่างเขามาเล่นบ่
มาเล่นคือ
ลอยมาเล่นน้ำน้องไม่ลอย พากันเตรียมหูเตรียมเหียอยู่โรงเรียนกับบ่ไป
มาเล่นพี่น้อง ว่าเฮาจะมาเอาโทรศัพท์
โอ้ยเขากองกระปองเขาแดง
เอาโทรศัพท์มาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
นิสัย
แต่บ่พอเราบาดนี้
วันนี้ก็
เฮ็ดจังไดเด้บาดนี้ ไปแล้วรออีกรออีก
มีแต่ เพิ่นลงมาพุ่นแหละ
ลงมาสิมาใหม่ เพราะว่าให้ร้านเฮ็ดไปวัด ประกอบให้พัด
มันเป็นอะไร
แล้วว่าอิหยังวะอิหยังอิหยังว่าบ่เป็นอิหยังโวบโวบอิหยังวะ
อีหยังบุ
โคตรอิหยังโคตรอิหยัง อิหยังวะ
ก็
บ่
จากได้ห้ามบ่จักเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
ให้ลูกไปบ่มีพอกีบเพิ่นพอดีมาใช้ให้จักเพิ่นซื้อนมให้ลูกซื้ออีหยังเงินบ่มีพอกีบในบัญชีว่า
<laughs> เลย
อากูลอยเด้ข่อยว่า
แล้วก็เลยให้ ให้ร้านลงมาทำ โทรถามเฮาเสร็จมาถามเว้า
แล้วก็เสร็จมาตามบ่บ่อยเด้เราว่ามันเปลี่ยนบ่ได้แล้วว่า
มาถามเบาบอยว่า ให้หมดอายุก่อนแล้ววะ
เบิดอายุบ่เบิดอายุป้าโทว่าคือยังอีกหลายปีแท้ว่า
มันสิหมดอยู่บัตร <laughs> มันก็สองปีไปแล้ว
ปีมัน อายุ
จักแล้วยังอีกว่าอีกว่าสองปีเพิ่นได้บัตรนะ
สอง บัตรมันหมดอายุอยู่ เฮาก็บ่ฮู้
บ่หมด
เงินเขามันสิหมดอยู่บ่เนาะ
บัตรเอ ที เอ็ม บ่หมดค่ะคันคันว่าบัตรเอ
มันก็บ่เมื่อตี
ที เอ็ม นะบ่เบิดคันเงินเข้าคู่เดือนนะ
อ้อ
เนาะ
มันก็บ่เมื่อแหล้วเนาะ
เข้าทุกเดือนทุกเดือน นอกจากเฮาบ่ให้เงินเข้าปีนึงเขาก็ตัดถิ้ม
อืม
แม่น
บัตร เอ ที เอ็ม นะ
อ้าวซุมื้อก็บ่ให้มันเข้าเหยียบให้มันเข้าไสๆ
นั่นแหละยังว่าเขาแหละ
<laughs> เอาเฮ็ดอันนี้เนาะ <laughs> เฮาก็อยากได้เงิน
นอกจากคันว่าเป็นของเฮาแล้วเฮาไปอายัดไว้จังซี่น่ะได้
เออแม่นๆ แต่ละก็สิมี
คันของเฮาเลยสมมุติว่าบัตร เอ ที เอ็ม เสียเฮาก็ไปแจ้งตำรวจไปอายัดแจ้ง
อ่าไปอายัด
ก็แม่น
ธนาคารอิหยัง
เพิ่นก็ตัดไว้ให้เฮาเนาะ
แม่นแม่น เออได้เนาะได้
นี่
ได้แต่นั้นอันนี้มันบ่
บ่
ได้
แม่นของเฮาเด้
อืม
อันนี้มันบ่แม่นของเฮา
อืม
เฮาบอกว่าคันเฮาบอกเพิ่นอายัดให้แน่บัตรนี่เพิ่นก็สิอายัดให้เฮาบ่เห็นว่า
เฮ็ดบ่ได้แล้วเขาเจ้าบัตรประจำตัวอิหยังก็อยู่นำเขาเจ้า
เขาครอบครองหมดแล้ว
บัญชีของเขา
นั่นแหละเขาครอบครองหมดแล้วเขาจะเฮ็ดหยังก็ได้แล้วแต่เขาแหล้วเนาะ
เออ เออเจ้าก็สิเฮ็ดจั่งใดแต่เฮา
คันคือตะกี้
บ่มี
ก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุมันเป็นญ้อนหยังเนาะเพราะว่า
แม่น
อืม
ไปกดเงินบ่เห็น
เออไปกดเงินปัดเงินบ่มี
โอ้ย
คันคือตะกี้น่ะยังบ่แปลกใจ
คันสมมุติว่า สมมุติเด้อ
กดเบิ่งน่ะเสียเทื่อละแสนสองแสนตะกี้น่ะ
สมมุติว่ามัน บ่สมมุติว่ามี เขาเจ้าเว้าอยู่บ่สุกว่า มันสิเสียอยู่เดือนหนึ่งนะเทื่อละพันบาทมันหักค่าอิหยังนะแม่นบ่ตกหักบ่
บ่แม่นบ่ซุก เอฟ ซี
บ่สุกแล้วเขาเว้าอยู่
อันนั้นน่ะ
จังหวะ
บ่ซุกแล้วนะเราว่าฮักอัน อันนั้นภาษีทุกเดือนเราว่าได้น้อยก็ฮักน้อยได้หลายก็ฮักหลาย
เออภาษีทุกเดือน
โอ้ยอันนั้นภาษียังไปก็
มันหัก
ภาษีน่ะเขาเจ้าฮักแล้วเขาเจ้าต้องสิเอาเงินเข้าบัญ
หัก
มาก็บ่กินบ่เจออัน ที่ต้องการพี่น้องเอ้ยผิดหวังอย่างใหญ่เลยพี่น้องเนาะเพอเพิ่นบ่อยู่ เพิ่น เวียกหลายนะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมามื้อในมื้อใหม่พี่น้อง พอแต่น้องชายพี่น้องเคยล่า กับซาลามินิ เจดำเพิ่นอยู่ในเฮือนพี่น้อง สวนดอกไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เงียบเหงาอย่างใหญ่เลยพี่น้อง เฮือนหลังใหญ่แต่บ่มีไผอยู่นะพี่น้องเพิ่นก็อยู่คือกัน น้องชายอยู่ท่า มาก็บ่เห็นเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเพิ่นจักคนเห็นแต่เคยลาพี่น้อง เราบ่อยู่ไปเหนือสงสัยพี่น้อง ผิดหวังเลยพี่น้องเอ้ย ผิดหวังอย่างใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมาให้เพิ่น กรอกภาษีให้พี่น้องเฮาเปลี่ยน บัญชีใหม่แล้วเงินบ่เข้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่มื้อหน้าสิมาใหม่พี่น้อง เพราะว่าอัน ย้านบ่มีเงินให้ซื้อนมให้ลูกชายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวไปไทยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำบายดี